สายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุปผชาติ เทียนหยดค่ะ
People with passion can change the world.
ก็เป็นพี่อิงฟ้าครับเล่นคู่กันอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีใจครับผมครับ
ความทุกข์ใช่ครับให้ความทุกข์ด้วยนะครับ ไม่ได้ได้แต่ความสุข
มีทุกข์ก็มีสุข
มีน้ำตา
มีเศร้า
แล้ววันนี้เราอยู่กับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
บางกอกคณิกา
กอกคณิกาครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยเล่นเป็นอะไร
สวัสดีครับผมก้องวิทยาครับรับบทเป็นเกื้อครับ
สวัสดีครับ ผมเพิร์ลสัจกรครับ รับบทเป็นนาฏ
สวัสดีครับผมทะเลณัฐแสงชูโตครับรับบทเป็นเนียนปราบครับ
ชาเลตวาสิตาค่ะ เป็นเทียนหยดค่ะ ขอบคุณทุกคน ที่เป็นเอกฉันท์ขนาดนี้ คือเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเราเล่าถึงชีวิตของโสเภณีค่ะ ในสมัยนั้นที่ไม่ได้มีสิทธิ์เสียงในการพูดถึงสิทธิของตัวเอง ก็ตัวละครก็จะมีพี่อิงฟ้ากุหลาบโบตัน พี่ก้อย แล้วก็ชาเป็นเทียนหยดที่เป็นโสเภณี3คนอยู่ในหอบุพชาติ โดยโดนควบคุมโดยแม่เล้าก็คือพี่อ้อมพิยดาค่ะ
แม่ราตรี
ใช่ ซึ่งเราทั้ง3คนต่างมีความฝัน แล้วก็อยากจะหลุดพ้นออกจากวงจรเหล่านี้ เราไปทำตามความฝันตัวเอง แล้วนี่ก็เป็น supporter ของเราในเรื่อง ใช่
ก็รู้สึกดีใจครับอันดับแรกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ใหญ่ๆของช่อง แล้วก็มีนักแสดงมากฝีมือ แต่ละคนก็คือเราเห็นมาตั้งแต่เราเด็กๆอ่ะ ผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะชาเลตอ่ะ
แหมเราไม่ได้ต่างกันมากหรอก
บ้า ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการ รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับทุกคน
ก้องก็ดีใจครับดีใจที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ใหม่ของช่องวันเรียกว่าโปรเจกต์ oneD Original ครับผมก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ของช่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความกดดันเล็กน้อยครับแต่พอได้ร่วมงานกับทุกคนก็ดีครับดีรู้สึก relax มากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่แต่ตอนนี้เกรงอยู่
ประทับใจใครเป็นพิเศษ
ก็เป็นพี่อิงฟ้าครับเล่นคู่กันอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกดีใจครับผมครับ
ครับก็สำหรับผมก็เป็นเรื่องแรกของผมเลยครับในช่องนี้ก็ตื่นเต้นเป็นประสบการณ์ใหม่ๆของผมก็สนุกดีครับ
เพราะที่เราเล่นด้วยบ่อยๆเนี่ยที่เราเข้าซีนบ่อยสุดนี่ตัวละครตัวไหนที่เราเข้าซีนด้วยบ่อยที่สุด
ก็เทียนหยดไง
แล้วเรารู้สึกไงบ้างกับการร่วมงานกับตัวละครที่ชื่อเทียนหยดคะ
รู้สึกว่าเขา
เอาตรงๆนะเอาตรงเลย
เนี่ยตอนลงชิวๆเลยเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
เป็นคนชิลๆครับน่ารักดีพูดเยอะดีครับผมชอบครับ ผมได้เรียนรู้จากการที่เขาแสดง
นี่
เอ
ตอบดีตอบดีถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ ครับ
ราชานะคะรู้สึกดีใจเพราะว่าบทมันค่อนข้างไกลตัวเพราะพื้นฐานเป็นคนเรียบร้อยแล้วที่เราต้องมาแบบมาเซซี่มาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็น character ใหม่ๆที่ไม่เคยได้เล่นแล้วก็รวมทั้งถึง production ที่มันยกระดับมากขึ้นแล้วก็เป็น content ใหม่ๆมากขึ้นก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะคือทุกคนอาจจะคิดว่าชาเครียดกับบทนะคะแต่ว่าคนรอบตัวชาเครียดกว่า คือชาชิลมากแต่ทุกคนเป็นห่วงมากแต่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าทุกอย่างได้ถูกคิดไว้หมดแล้วได้มีการเตรียมตัวเตรียมทั้งแบบก่อนที่เราจะถ่ายมีการพูดคุยเรื่องบทอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะก็ทุกอย่างเป็นอยู่ในความปลอดภัยแล้วก็หนูไม่เครียดนะคะแต่ว่าพี่นัทเนี่ยหนูไม่ทราบ เพราะว่าพี่นัทถามหนูตลอดเวลาว่าโอเคไหมโอเคไหม
ชาเลตนี่คือชิลมาก
โอเคไหมโอเคไหมชาชิลมากชาวิ่งเล่น
เล่นทั้งกองอ่ะ
อืม
พี่อย่าพูดอย่างนั้นชาดูไม่ตั้งใจทำงาน
จริงๆแต่พอเวลาทำงานปุ๊บก็ทำได้ดี
ก็พูดมีเหตุมีเหตุ ใช่อยากเล่นเป็นพี่อ้อมค่ะ พี่อ้อมพิยดาแม่ราตรีอยากมีอำนาจบ้างอยากเป็นตัวแม่คือชารู้สึกว่าเขาดูแข็งแกร่งข้างนอกมากแต่แบบ
อืม
story เรื่องราวเขามันเยอะมากที่แบบเปราะบางอะไรเงี้ยแล้วก็มันมีหลายๆซีนที่แบบได้ระเบิดอารมณ์ออกมาได้ให้เห็น dynamic ของตัวละครเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็อยากลองเล่นบ้างสายตาทุกคู่จงมองมา นี่คือดอกไม้งามที่ราคาแพงที่สุดของหอบุปชาติ เทียนหยดค่ะ
อ้าวปรบมือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้พี่อ้อมมาย้อนเดี๋ยวละตอนเนี้ย
มีใครอยากเป็นเทียนหยดไหมฮะ
ของผมก็จะเป็นพญาจรันครับ รู้สึกว่าแบบมีอำนาจกว่า
อืม
ครับก็อยากเป็นคุณเกื้อเพราะว่าอยากเป็นพระเอกบ้างครับ
<laughs>
เลิศ
จริง
จริงครับแค่นี้เลยฮะ People with passion can change the world.
เน่
โอ้โห อยากเป็นขุนณรงค์ เลวดีฮะ แบบว่าทำอะไรก็ได้อะใช่มันดูทำอะไรก็ได้ในเรื่องก็คือแบบ
แบดแบด
character เขาทำอะไรก็ได้อะมันไม่ผิดอะตำรวจก็จับเขาไม่ได้เขาจะทำอะไรก็ได้มีอำนาจ ผมรู้สึกว่าความสุขของคนเรามันไม่เท่ากัน แล้วก็ปัญหาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เหมือนน่านเนี่ยความฝันของน่านกับโบตันมันง่ายมากเลยอะแต่ว่าสำหรับเขามันไม่ได้ง่าย เพราะว่าด้วยปัญหาด้วยสถานการณ์ที่เขาเจอแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ควรจะตัดสินใครด้วยความคิดของเราเอง ควรจะรับฟังคนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ตัดสินเขาโดยที่เรามองเห็นในสิ่งที่เขาเป็นแค่นั้นนะครับ
คือของหนูเนี่ยอาจจะเป็นความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นไปสู่ความหวังของตัวเองคือตัวละครชาแบบถ้าเป็นกราฟคือขึ้นอย่างเดียวเลยเขาทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองรอดอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบชาว่าแบบเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเขามีความเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองสูงหลายๆครั้งที่แบบปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตชาเราก็เลือกที่จะแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้อะเอาลดลงมาหน่อยก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบบางครั้งมันไม่ผิดที่จะตั้งความฝัน
อืม
ไว้สูงๆหรือว่าการมีความหวังแค่ 1% ก็คือมีความหวังแล้วอะไรเงี้ยแล้วมาเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตใช่เราไม่ผิดที่เราจะมีสิทธิ์ที่จะฝันใช่ใช่ใช่
ก็สำหรับผมเณรปราบเขาสอนให้รู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาในชีวิตอะครับมันโทษตัวเองไม่ได้อย่างเดียวมันต้องแก้ปัญหาด้วยเหตุผลไม่ใช่ใช้อารมณ์อย่างเดียวบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับของผมคุณเกื้อครับก็คุณเกื้อเขาสอนให้รู้ว่าเราไม่สามารถตัดสินใครได้เลยทุกคนเราไม่สามารถขวางความฝันของใครได้เพราะว่าทุกคนมีอดีตที่แบกมาเหมือนกันมีความฝันที่แบบของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับเราควรที่จะส่งเสริมความฝันของเขาอะไร
ความสนุกครับแน่นอน1,000,000%ความสนุก
ความทุกข์ใช่ครับให้ความทุกข์ด้วยนะครับไม่ได้ได้แต่ความสุข
มีทุกข์ก็มีสุข
<laughs> มีน้ำตา
มีเศร้า
ของชาชาว่าอาจจะให้คอนเทนต์ใหม่ๆ ถ้าสมมติมองในมุม production นะคะ แบบตัวเนื้อเรื่องแน่นอนสนุกครบรสทุกข์สุขเศร้า แต่ถ้าพูดถึงตัวฟังก์ชันของเรื่องที่เราอยาก represent อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรามาทำเป็นแอปพลิเคชัน แล้วก็เป็น original series ของ oneD เป็นเหมือนคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เป็นรังสรรค์โดยคนไทยที่มันก็เป็นก้าวแรกของเราเหมือนกันลองผิดลองถูกไปด้วยกันกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่เรากำลังจะนำเสนอ ก็ผลตอบรับที่ออกมาก็ดีใจที่เห็นทุกคนแบบว่าเปิดรับกับคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา ก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานมากทุกๆฝ่าย ผ่านกระบวนการ post production pre production ทุกอย่างแบบเราตั้งใจทำกันมากจริงๆ ก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับค่ะ ประโยคนี้ท่อง
ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ oneD Original ครับผมใช่ครับ
แอปพลิเคชัน oneD ค่ะโหลดมาเลยนะคะ
แอปพลิเคชัน oneD ครับ
โหลดได้เลยค่ะ
ดูซ้ำหลายๆรอบได้เลยครับเปิดวนไปเรื่อยๆ
หรือว่าดูคอนเทนต์อื่นๆก็ได้มีเรื่อยๆ เราก็จะรังสรรค์ผลงานเข้าไปในแอปพลิเคชัน oneD เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ